นอกจากให้เซตละเอียดแล้วก็ให้แต่งนักบินเพิ่มไปด้วยนะครับ นี่ครับผม เห็นนักบิน2นายไหมครับ นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ วันนี้จะมาทำเฮลิคอปเตอร์ลำ Huey นะครับ ช่วงนี้ Huey ส่งมาให้ทำกันหลายท่านมากเลยนะครับ ผมก็มาอาการเดียวกันนะครับ ก็คือ ซื้อมานะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับลำนี้ไม่ได้ซื้อมากับผมนะครับ อาจจะซื้อมาจากแพลตฟอร์ม Shopee Lazada หรืออื่นๆ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าซื้อมาแล้วก็คือเล่นเลยนะครับผมซื้อมาแล้วไม่ได้ทำการเซตละเอียดนะครับคราวนี้พี่เจ้าของลำเนี่ยคุยกับผมก็คือบินไปประมาณสัก 2 เดือนนะครับผมอาการมันก็เริ่มมีการสั่นๆส่ายๆนิดๆนะครับผมแต่เขาไม่ได้ชนมานะครับไม่ได้ชนไม่ได้ตกนะครับผมเขาก็เลยเห็นคลิปที่ผมเคยทำไว้ว่าค่าโรงงานเป็นค่าหยาบๆก็คือเป็นค่ากลางๆต้องเซตให้ละเอียดขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้ head เป็น head ยกสูงมันจะมีเส้นความเป็น sensitive มากกว่า head เตี้ยๆนะครับผมก็โอเคครับแล้วก็เขาก็สอบถามเพิ่มเติมว่าสามารถใส่หุ่นนักบินสวยๆได้ไหมผมดูแล้วไซส์ 480 เนี่ยมีพื้นที่มากพอนะครับเพราะว่า canopy เนี่ยกว้างแล้วตัว frame เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้ใส่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ของค่าย Flywing นะครับผมก็เลย ทำการใส่นักบินไปให้ตามที่เจ้าของลำต้องการนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป test บินกันนะครับผมแล้วก็ของเดิมมาเนี่ยไม่มีรัดแบตนะครับตัวแบตเตอรี่มันก็อาจจะดิ้นได้นะครับผมก็จะเสริมรัดแบตไปให้ด้วยนะครับเป็นรัดแบบนี้นะครับ เป็นเส้นเล็กๆนะครับพอดีกับช่องไม้ของเขานะครับเพราะว่าถ้าเป็นสายรัดแบตไซส์ปกติจะยัดเข้ารูร่องไม้ของตัว frame ไม่ได้นะครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวเซตค่าละเอียดละเอียดนะครับแล้วก็ไป test บินกันนะครับผม ไปครับลุยครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆนี่นะครับก็หลังจากที่เราเซตค่ากับคอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่ลงนักบินหล่อๆเรียบร้อยนะครับผม2นายนะครับนี่ครับอย่างที่แจ้งนะครับตัวนี้เป็นไซส์ 480 canopy มีพื้นที่พอสมควรเลยครับผมก็สามารถที่จะใส่นักบินหล่อๆเข้าไปได้เลยนะครับนี่นะครับ แจ๋วเลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่เล่นรุ่นนี้นะครับของ Flywing นะครับ Huey 480 นะครับเบส370เนี่ยนะครับถ้าต้องการที่จะติดตั้งนักบินแบบนี้ก็แจ้งผมมาได้เลยนะครับผม นี่ครับก็สามารถที่จะจัดทำแล้วก็ส่งไปให้กับเพื่อนๆได้นะครับโดยที่ไม่ต้องส่งลำมาเลยนะครับไม่ต้องเสียค่าส่งแพงๆนะครับเพราะว่าถ้าส่งมาเป็นลำเนี่ยค่าส่งมันจะแพงเนาะ แต่เนี้ยสามารถติดตั้งได้เลยนะครับแล้วผมทำวิธีติดตั้งง่ายๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าท่านใดชอบก็นี่ครับตามนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูคลิปบินกันนะครับเพื่อนๆลุยครับหล่อๆเลยครับผม เพื่อนๆเนี่ยเล่นรุ่นนี้หลายท่านนะครับตอนนี้ที่ผมเห็นเพราะว่าหาง brushless เขาอาการดีมากนะครับผมดูแลง่ายก็เห็นเนี่ยนะครับรุ่นที่ส่งมาให้ทำกัน หลายลำเลยนะครับผมถ้าต้องการนักบินหล่อๆแบบนี้ก็แจ้งกันได้เลยครับเพื่อนๆ ไปดูตอนบินกันครับ เวลาเดี๋ยวเดินเข้าไปหาแดดร้อน นี่นะครับผม เช็ค stabilize นะครับ ยกขวาปล่อยนะครับ เบรกนะครับ ยกซ้าย ปล่อยนะครับ เบรกนะครับ หันหางนะครับ เดินหน้านะครับ ปล่อยนะครับ เบรก ถอยหลังนะครับ ปล่อยนะครับ เบรก ก็ไม่มีอาการสั่นส่ายนะครับ เหมือนที่เจ้าของลำแจ้งนะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับ อันนี้คือเป็นลำที่เจ้าของลำเบิกมาบินนะครับผมแล้วก็บินได้สัก พักหนึ่งนะครับผมตามที่เจ้าของลำแจ้งนะครับ ก็ประมาณสักเกือบ2 เดือนนะครับผมถึงแล้วก็เริ่มมีอาการนะครับ เพราะว่าค่าเป็นค่า default ของโรงงานนะครับ เป็นค่ากลางหมดเลยทุกอย่างไม่ได้เป็นค่าที่เซตละเอียดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปรับเกณฑ์กล่องอะไร เป็นค่าออกมาจากโรงงานก็คือตามนั้นเลยครับผม ถามว่าบินได้ไหมบินได้แต่เวลาบินไปเรื่อยๆมันก็จะออกอาการนะครับผม อันนี้ก็ นี่นะครับ เล่นหางได้ปกตินะครับผม มาดู นี่นะครับ เจ้าของก็นอกจากให้เซตละเอียดแล้วก็ให้แต่งนักบินเพิ่มไปด้วยนะครับ นี่ครับผม เห็นนักบิน2นายไหมครับ นี่ครับ นะครับ แกล้งตัวลำได้นะครับ เพราะว่าทำงานด้วย position hold นะครับผมใช้ GPS ในการบินนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับผม รุ่นนี้แต่งนักบินสเกลไม่ยากด้วยนะครับ เพราะว่าขนาด 480 ห้องนักบินนะครับ ฝา canopy ค่อนข้างมีพื้นที่ แล้วก็เป็นตัวลำที่ออกแบบมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นโหมดวงกลมนะ นี่นะครับ ดีดวงกลม ตัวเฟรมออกแบบมาเพื่อให้ใส่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นอาการ CG ของลำจะดีมากนะครับผมไม่ถึงไม่ต้องกลัวนะครับ อยู่ตรงนี้ได้เลย นะครับ แต่แล้วก็เล่นโหมดเลข8นะครับ เดี๋ยวให้มันหันตรงนี้สักนิดนึง โหมดเลข8นะครับปึ๊บ ลำก็จะบินเป็นเลข8สวยๆนะครับ มีนักบินหล่อๆนะครับผม ก็เพื่อนๆที่เล่นรุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการ ชุดนักบินแบบนี้บอกได้เลยนะครับผม นี่ครับ ไม่ต้องส่งตัวลำมาด้วยนะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกครับ ห้องนักบินมันค่อนข้างกว้าง แล้วก็ทำได้โดยสะดวกนะครับผม นี่นะครับ หางปัดเองนะครับ เพราะนี้บินเป็นโหมดเลข8 สวยๆเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เราก็สั่งเบรกนะครับปุ๊บ นี่นะครับผมก็นิ่งตามคลิปเลยนะครับ อันนี้ก็บินด้วยมือของเราเองนะครับ โอเคครับ ฝึกถอยหลังได้อะไรได้นะครับผมเพราะว่าเป็นระบบ GPS นะครับ ถ้าปกติลำสเกลนะครับ ก็เราจะไม่นิยมเอามาฝึก เดินหน้าถอยหลัง นะครับผมเพราะว่าบางทีอาจจะหลงได้นะครับ แต่เนี่ยคือเมื่อเราหลงนะครับ สมมตินะเราถอยหลังอยู่แล้วเราหลงแบบว่าเฮ้ยเลี้ยวผิดข้างปุ๊บเราปล่อยมือ นะครับเขาเบรกมันก็จะค่อนข้างปลอดภัยนะครับผม อันนี้เรา setting ละเอียดแล้วด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวลำอาการไม่ค่อยดีแล้ว เราเอามาเล่น แล้วเราเบรกเร็วๆแรงๆนะครับ บางทีนะกล่องเขาก็ไม่ทันไม่ไหวนะครับ บางทีตัวลำมันอาจจะ ไปฟาดกับต้นไม้สิ่งอื่นได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราลงจอดนะ ลงจอดใกล้ๆนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับหางเป็น brushless นะครับผมมอเตอร์ที่หางเป็น brushless นะครับนี่นะครับ ระบบชุดหางเป็น brushless เนี่ยจะนิ่งมากนะครับ แล้วก็อาการดีนะครับผม เห็นไหมครับ โอเคครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับลำนี้นะครับ Huey 480 นะครับ แล้วก็ แต่งหล่อเพิ่มนักบินนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเลยครับเพื่อนๆ มาเล่น RC ครับ สวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ